สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมจันทร์ 24 กุมภาพันธ์ 2568 และอย่างที่เห็นครับบิ๊กโจ๊กหวานเจี๊ยบ ซึ่งณขณะนี้ทั้งคดีการสอบวินัยหรือคดีของการพัวพันกับเว็บพนันเส้นเงินสารพัดอย่างกำลังรุมเร้าหลายคนบอกว่าถ้าทางแมว9ชีวิตอย่างบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพาน จะไม่มีชีวิตที่10นั่นก็คือคำพังเพยหรือคำเปรียบเปรยแต่หลายคนก็บอกอีกว่าเฮ้ยหนังชีวิตอ่ะมันต้องดูยาวๆแล้วบิ๊กโจ๊กยังมีอายุราชการถ้านับแล้วอีกร่วมๆ6 ปี เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้แหละครับที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เดี๋ยวรอสักครู่เดียวแขกรับเชิญของผมรู้ลึกรู้จริงรู้ทั้งหมดและพร้อมที่จะเคลียร์แน่นอนครับสักครู่เดียวครับกลับเข้ามาช่วงนี้ครับและถ้าจะคุยเรื่องบิ๊กโจ๊กให้ได้สาระพร้อมทั้งความรู้ความสนุกที่สุดก็ต้องคุยในเชิงกฎหมายดังนั้นแขกรับเชิญของผมครับพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรอดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับขออนุญาตเรียกผู้การกันละกัน
ดีครับ
ผู้การสละเวลามานั่งคุยกับผมตรงนี้
ครับ
แล้วถูกคนด้วย อดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
หมายและคดีครับผมที่จริงๆไม่ถูกคนหรอก เพราะว่าถูกย้ายมา ดอง
ไม่ใช่ แต่คือตรงเลยตรงหัวข้อวันนี้เลยเรื่องของบิ๊กโจ๊กวันนี้เอาคำถามแรกก่อนเลยนะ
<laughs> จงตรง ครับผม ครับ
มันเป็นการต่อสู้กันในเชิงกฎหมายอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมผู้การ
โจ๊กเขาเป็นคนค่อนข้างจะเก่งและฉลาด การต่อสู้เขาเนี่ยไม่ว่าจะตั้งแต่เรื่องคดีอาญา เรื่องเกี่ยวกับว่าคำสั่งของบิ๊กต่ายชอบไม่ชอบและครั้งที่3นี้เกี่ยวกับเรื่องวินัย โจ๊กเขาศึกษากฎหมายระเบียบข้อบังคับในการต่อสู้เขาไม่ได้ต่อสู้มั่วๆนะครับเท่าที่ผมติดตามฟังมาเนี่ยนะครับเขาอาศัยกฎหมายข้อบัญญัติของกฎหมายในการต่อสู้
เอาแต่อย่าง
เขาไม่ธรรมดาเขาไม่ธรรมดาน้องต้นเขาไม่ธรรมดา
ครับแต่อย่างสัปดาห์ที่แล้วผู้การก็เห็น ก่อนจะถึงวันพุธที่19จำได้ไหมฮะโอ้โหสื่อมวลชนพาดบอกพุธนี้โจ๊กจะอยู่หรือจะไปแมวจะมีชีวิตที่10หรือไม่อะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายทำไมออกมาเหมือนหนังคนละม้วนนะครับผู้การ
ครับ ไอ้นั่นมันข่าวมั่ว <laughs> ต้น ข่าวมั่วเดี๋ยวผู้การจะอธิบายก่อนจะอธิบายผู้การไปอีก2 ปีก็ยังไม่จบ จะบอกให้ต้นฟังอีก2 ปีก็ยังไม่รู้ว่าโจ๊กรอดไม่รอด บางคนเนี่ยสื่อหรือว่าบางคนให้สัมภาษณ์เนี่ยคือการให้สัมภาษณ์บางครั้งก็ต้องศึกษากฎหมายพรบขั้นตอนทุกขั้นตอนมันมีระยะเวลาในการดำเนินการ บางขั้นตอนก็60วัน240วัน90วัน180วันมันมีขั้นตอนรวมๆขั้นตอนที่โจ๊กจะต่อสู้ขี้หมูขี้หมาก็ต้องประมาณ เกือบปี สุดท้าย ก็ไปอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดอีกประมาณปี2ปี เท่าไหร่ ต่ำๆ2 ถึง 3 ปี
2 ถึง 3 ปี
อ่ะไหนบอกว่าจะหมดไงเดี๋ยวผมจะอธิบายไม่ใช่ผมพูด 2-3 ปีแล้วเฮ้ยจบกลับบ้านไม่ใช่เดี๋ยวผมอธิบายว่าทำไม2 ถึง 3 ปี น้องต้นถามมา
โอ้เอานะทีละช้าๆอ่ะ
เอาที่จะชัดๆ
เอาถ้าเรื่องของปปชเราก็ปล่อยไปตรงนั้น
ไอ้นั่นเรื่องดำเนินคดี
อ่ะ เอาเรื่องที่ใกล้ที่สุดก็คือการสอบวินัย
ถูกต้อง
ที่เขาว่ากันว่าวันพุธที่แล้ว รู้แน่นอน สุดท้ายเดี๋ยวรออีก30 วัน <laughs> คือยังไง
อันนี้ไม่ใช่30วัน จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนที่โจ๊กถูกตั้งกรรมการ วินัย มันช้าเพราะอะไรคณะกรรมการอันนี้มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการ พิจารณา270วันนะครับ270วันนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะพิจารณาแต่ทำไมมันล่าช้าหนึ่ง บิ๊กโจ๊กเขาก็ยื่นหลักฐานอยู่เรื่อยยื่นไม่จบพทีสอง ประธานสอบ มีการแต่งตั้งยกย้ายปลดเกษียณ ก็เลยแต่งตั้งเจเลมาเป็นประธานในการสอบ
อ๋อ
คราวนี้สอบไปแล้วเขาบอกว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะสอบได้แค่9เดือน
ก็270 วัน
9 3 27มันครบไปแล้วนะน้องต้น เขาต่อมาแล้วหนึ่งครั้ง เท่าที่สืบมา ปรากฏว่าต่อมาแล้วอีก30วัน จบแล้ว ตอนนี้คณะกรรมการสอบสวนพิจารณาทางวินัยจบแล้ว เขาทำยังไงต่อเขาก็เอา สำนวนเสนอผบ.แต่ผบ.เขามีหน่วยงานที่กลั่นกรองอันดับแรกก็คือกองวินัย ตอนนี้ได้ข่าวว่าอยู่กองวินัย
ถ้าตามนี้ถูกต้องเพราะว่าพอหลังจากวันพุธที่19วันที่20
ถูกต้อง
กุมภาพันพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบ.ตร.บอกว่าตอนนี้ตัวท่านผบ.ยังไม่ได้รับรายงานผลการพิจารณา แต่ยืนยันว่าจะแล้วเสร็จในกรอบเวลาที่กำหนดถ้าคณะกรรมการสอบสวนได้ผลจะส่งผลให้กองวินัยตามที่ผู้การว่า อนุมานติ้งต่างว่าตอนนี้อยู่ที่กองวินัย
ถูกต้อง
กองวินัยก็ต้องตรวจสอบถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ว่าผลการสอบออกมาเป็นอย่างไร
จริงๆแล้วอ่ะ คณะกรรมการสอบสวนอ่ะเขาสรุปมาแล้ว แต่กองวินัยก็มาตรวจสอบความถูกต้องให้ผบ.เท่านั้น คราวนี้พอกองวินัยตรวจแล้วก็ส่งมาให้ผบ.น้องต้นฟังดีๆนะ
ครับ
เมื่อส่งมาให้ผบ.เป็นคนสั่งการผบ.มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาได้แค่60วัน ถ้าเกิดผบ.พิจารณาไม่เสร็จ ในการสั่งลงโทษ ก็ขยายได้อีก30วัน2ครั้ง ก็เท่ากับผบ.มีสิทธิ์ที่จะเก็บเรื่องไว้120วันฟังนะ120นะ ถ้าผบ.ปอดแหกไม่กล้าสั่งกลัวสมมุติ
เดี๋ยวมีด้วยเหรอปอดแหก
เดี๋ยว สมมุติอ่ะเฮ้ยไม่กล้าสั่งไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกไอ้การสั่งมันสั่งได้4อย่าง4หน้านะ
ครับ
เช่นผบ.กองวินัยส่งมาที่ผบ.ผบ.ก็ดูว่าจะสั่งไงดีว่ามีสี่หน้าเดี๋ยวจะบอกว่าสี่หน้าอะไร
เอาปอดแหกไว้ก่อน
เดี๋ยวบอกสี่หน้าอะไรผบ.ก็เก็บไว้ได้แค่60วัน60วันไม่สั่งขยายได้อีก30อีก30ไม่สั่งขยายได้อีก30ก็เท่ากับเท่าไหร่
120
120วัน ถ้าเกิดผบ.ไม่สั่งไม่ทำอะไรเลยผบ.ก็ถูกดำเนินคดี วินัยและอาญาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คราวนี้น้องโตก็ถามเอ้าเมื่อผบ.ไม่สั่งแล้วใครสั่ง เป็นหน้าที่ของนายกเลยนะ จะบอกให้ตามพรบตำรวจ
คือท่านหลุด4เดือนนี้
ไม่ใช่เด็ด
หลุด120 วัน
60 4 เดือน 4 เดือน
หลุด 4เดือน120วัน
ผบ.ไม่สั่ง
โดน 157ผบ.โดน 157โดนวินัยด้วยโดน 157แล้วไม้ก็จะส่งต่อไปต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
โดน 157โดนวินัยด้วย โดน 157ด้วย เมื่อผบ.ไม่สั่งนายกต้องเป็นคนสั่งแทน
อ๋อ
แต่คราวนี้ผบ.บอกไม่ได้เดี๋ยวโดนวินัยโดนอาญาผบ.จะต้องสั่งผบ.มีสิทธิ์สั่งแค่4ด้านเท่านั้น ตามที่เขาพูดก็บอกว่า3ด้านแต่ไม่ใช่ตามพรบตำรวจ65ผบ.มีสิทธิ์สั่ง4ด้านเอาเลยมะ ด้านที่1เอาเลยมะ
เชิญครับ
ด้านที่1ยุติเรื่อง
ยุติเรื่อง
ด้านที่2ลงโทษวินัย ไม่ร้ายแรง ไม่ร้ายแรง ยุติเรื่องเอาข้อหนึ่งก่อน
ทีละเรื่องเลย
เอาเถอะ สั่งยุติเรื่อง โจ๊กกลับทันทีสบายสบาย
อ๋อหมายความว่า
เอ้าไม่ผิดอะไรทุกอย่างยุติเรื่องอ่ะ
ทั้งหมดที่ถูกร้องเรียนทั้งหมดที่อะไรถือว่าจบ
จบ
ไม่ผิดไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ผิด ก็ต้องกลับมา อันนี้เรายังไม่พูดถึงปปช
คาไว้ก่อนคาไว้ก่อนเข้าใจ
ไม่ใช่เรายังไม่พูดถึงปปชไม่พูดถึงไอ้ล้อคดีไม่นับนะวินัยเนี่ยนะอันดับแรกยุติโจ๊กกลับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สอง วินัยไม่ร้ายแรง ก็แค่ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนสบายสบาย
ก็กลับมาได้อีกก็กลับเหมือนกันก็กลับเหมือนกัน
สามด้านที่สาม ถูกให้ออกจากราชการเนื่องจากมลทินมัวหมอง หมายความว่ามลทินมัวหมองหมายความว่าอะไรไม่มีหลักฐานเด่นชัดว่าโจ๊กได้กระทำความผิดอาญาชัดจงชัดแจ้ง แต่การกระทำของโจ๊กมันทำให้เกิดความเสียหายต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อองค์กรอะไร ก็เลยให้ออกด้วยเหตุมลทินมัวหมอง อันนี้ก็ยังได้บำเหน็จบำนาญสวัสดิการต่างๆถูกต้องไหมอันนี้ 3 4อันนี้ตายอันนี้หนักผบ.มีสิทธิ์สั่งให้
ครับ
ไล่ออกและปลดออก
ไล่ออกกับปลดออก
หรือปลดออก
อันนี้ประตูที่4
สุดท้าย ไล่ออก ก็คือว่าไม่ได้รับอะไรเลย จบ ถ้าปลดออกก็ยังได้รับบำเหน็จความชอบความอะไรแต่ กฎหมายก็กำหนดอีกว่าถ้าจะให้ บิ๊กโจ๊กให้ออกไล่ออกปลดออกผบ.สั่งไม่ได้
เฮ้ย
ไม่จริง
ทำไม
แมงจู้จริงๆก็เนี่ยโจ๊กเขาอาศัยเนี่ยผบ.คุณจะสั่งลงโทษ ไอ้สี่อันนี้ไม่ได้
อันนี้คือตามกฎระเบียบของตำรวจเลยใช่ไหมครับ
ตามกฎหมาย ถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบตามกฎหมาย
อันนี้ตามกฎหมายเลย
ผบ.สั่งไม่ได้ผบ.จะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษ ต้องตั้งกรรมการ
ฮะฮะ
จดไว้เลยคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษโดยมีรองผบ.ทุกท่าน
ฮะ
รวมทั้งจเรตำรวจเป็นคณะกรรมการผบ.เขาไม่ให้ผบ.สั่งนะเดี๋ยวผบ.อาจจะมีโน้มเอียงเฮ้ยไอ้โจ๊กจะมาเลื่อยขาเปล่าวะไอ้โจ๊กดีไม่ดีไอ้นู่นไอ้นี่เขาเลยบอกว่าผบ.สั่งไม่ได้จะให้ออกไล่ออกปลดออกผบ.ลำพังตัวเองผบ.สั่งไม่ได้ผบ.ต้องตั้งคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษโดยมีรองผบ.
อ๋อ และเจรตำรวจ
ทุกท่านและจเรเป็นผู้พิจารณา
อ๋อเอาละ
ไม่ธรรมดาไม่ใช่ว่าจะมาเอามั่วๆจะมาเอ้ยเฮ้ยไอ้โจ๊กเดี๋ยวมาไอ้นี่เอ้ยเอาไล่มันออกไปเลยไม่ได้ผบ.สั่งไม่ได้ผบ.แค่มีอำนาจตั้งคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษโดยมีรองผบ.ทุกคนรวมทั้งจเรด้วยเป็นคนพิจารณา
เอานะ
เดี๋ยวค่อยต่อคราวนี้สงสัยอะไรสงสัยอะไร
เข้าใจ เขาเรียกว่าคณะกรรมการกลั่นกรองโทษใช่ไหมครับ
ก็กันอย่างเงี้ยแต่จริงๆกฎหมายเขาใช้คำว่าคณะกรรมการ
อ๋อ
เสนอแนะการลงโทษ
เพราะฉะนั้น
ก็คือการก็เอาก็เหมือนกับเอาคล้ายๆกันอะ
ณขณะนี้ก่อนเอาวินาทีนี้ก่อนนะถ้าฟังแบบนี้ หนังชีวิตสงครามอะไรสงครามชีวิตยาวนานมาก
เห็นไหมนี่ทิกกี้บอก4 เดือนไปแล้วอะ 4 3 120ไปนะ120นะคราวนี้คณะกรรมการอันนี้ที่ผบ.แต่งตั้งเนี่ยจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน30
4 เดือน
วัน
5 เดือน5 เดือน
เฮ้ย30 วันเดือนเดียวเนี่ย
เอาก็เมื่อกี้4 เดือนบวกอีก1เป็น5 เดือน
คณะกรรมการดี
จะ ครึ่งปีแล้ว
ก็นะเพราะผมบอกว่าผบ.จะสั่งเองเขาไม่ให้เพราะมาอ่านมีโน้มองโน้มเอียงอะไรให้แม่งโม่เปล่าว่าอะไรเงี้ยอาจจะให้คุณให้โทษแต่เขาเลย
เอาแล้ว
กฎหมายก็เลยบอกคุณต้องตั้งคณะกรรมการโดยมีรองผบ.ทุกท่านเป็นคณะกรรมการเสนอขึ้นมา
อันนี้เขานับคร่อมนับต่อนับอะไรกันยังไงฮะเวลาก็คือ
หลังจากที่ส่งไปตั้งกรรมการนับจากวันที่ตั้งกรรมการ
เอาแล้วพ
30 วัน30วันคุณต้องพิจารณาให้เสร็จ
อพิจารณาเสร็จคณะกรรมการกับจเลเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมีรองผบตรกลับมาที่ผบตร
ใช่กลับมาที่ผบตร
มีเวลาอีกไหมตรงนี้
เดี๋ยวก่อน กลับมาที่ผบตรถูกต้องไหม คราวนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เขาจะพิจารณาโทษอะไรเอาออกยังไงใช่ไหมเมื่อคณะกับผบ.จะสั่งเองไม่ได้เช่นเขาบอกว่าไล่ออก
ออกยังไง
ไล่บิ๊กโจ๊กออก หรือปลดออก มาถึงผบ.ผบ.จะเห็น ไม่ได้เลยนะผบ.ก็ต้องเอาความเห็นของคณะกรรมการเสร็จแล้วยังไม่จบต้องส่งให้กตล.พิจารณาอีกนะกตล.คณะกรรมการคณะตำรวจส่งไปว่าที่คณะกรรมการส่งมาที่ผบ.ผบ.เห็นชอบแล้ว ก็ยังไม่จบก็ต้องส่งให้กับกตล.พิจารณาอีกรอบหนึ่ง และกตล.จะกลับก็ได้จะเอาตามผบ.ก็ได้จะเอาตามคณะกรรมการ เสนอแนะการลงโทษก็ได้หรือ กตล.บอกไม่เอาไอ้โจ๊กไม่ผิด ยุติก็ได้
แล้วกตร มีกำหนดเวลาระบุไว้ไหมครับว่าต้องเท่าไหร่ตามที่ผบ.เขียนมาเนี่ย
กตล.รู้สึกพิจารณาภายใน30 วัน
เอาง่ายๆคุณผู้ชม <laughs> ผมถามผู้การเนี่ยแค่คำถามแรกว่าจากวันพุธที่19 กุมภา ที่เขาบอกว่าจะต้องพิจารณาวินัยแล้วบิ๊กโจ๊กไล่ออกปลดออกให้ออกอะไรของเขาเนี่ยนะแค่นี้ผู้การวิสุทธ์บอกว่าเอาจริงๆมีเวลา6 เดือนอีก6 เดือนอย่างต่ำๆ
ไม่ไอ้อันนี้ครึ่งแล้วเหลืออีกประมาณ 6 ถึง 8 เดือนนะไอ้ยังไม่จบยังไม่จบ
เข้าใจอ่ะนี่ เพิ่งมาแค่ครึ่งทาง
คือ มาแค่ครึ่งทางมาแค่ครึ่งแรก
<laughs> ครึ่งแรก
มาแค่ครึ่งแรก
คือแต่ว่าทำไมเวลาผมถามนิดเดียวเวลาที่ออกสื่อทำไมสื่อถึงว่าโอ๊ยวันนี้รู้แน่ว่าโจ๊กจะ รอดจะหรือไม่ต้องโจ๊กก็ได้รู้แน่ว่าตำรวจคนนี้จะรอดจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย
สื่อ ไปได้ข่าวจากคนที่ไม่ได้ศึกษากฎหมาย คือบางคนเนี่ยออกข่าวไปก็ ไม่ได้ศึกษา รายละเอียดของกฎหมายก็พูดไปตามที่ตัวเองคิดมันก็เลยผิดพลาด ก็ผมบอกกับน้องต้นไงกว่าจะจบ 2-3 ปีตอนนี้เราก็ครึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็ 6-7 เดือนเลยนะถูกต้องไหม
ฮะ ฮะ
คราวนี้น้องต้นต้องเข้าใจว่าเมื่อ ผบ.ได้รับเรื่องจากคณะกรรมการ ที่พิจารณามา เสนอแนะการลงโทษ ผบ.เช่นเขาเสนอมาว่าให้ออก สมมุติหรือไล่ออก หรือปลดออก ผบ.ก็ต้องรายงานต่อกตร.
เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้การบอกแล้ว
แล้วกตร.จะเอาอย่างหรือ กลับก็ได้กตร.ไม่เอาก็ได้กตร.บอกว่าโจ๊กโจ๊กมันไม่ได้รุนแรงดีว่า
เอา
มันไม่ใช่ความผิดรุนแรง
มีสิทธิ์ทักท้วงเหรอ
กลับอย่างได้เลยมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้หมดกตร.บอกว่าเอ้ยที่ลงโทษไล่ออกจากโจ๊กโจ๊กเขาผิดนิดเดียวภาคทันโจ๊กและกันวินัยไม่ร้ายแรงและกันก็ได้กตร.ก็มีสิทธิ์ที่จะความเห็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้อง อะไรเช่นคณะกรรมการบอกว่า ยุติกตร.บอกไม่ได้ต้องร้ายแรงหรือคณะกรรมการบอกร้ายแรงกตร.บอกว่ายุติภาคทันก็ได้ วินัยไม่ร้ายแรงก็ได้นี่ยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่จบ
เข้าใจฮะแต่ไอ้ของพวกนี้เราไม่เคยรู้เลยนะผู้การเพราะฉะนั้นขออนุญาตหยุดไว้ที่กตร.นิดนึงนะ
ใช่ ได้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 